วันนี้ผมเพิ่งได้รองเท้า Baudoin & Lange คู่ใหม่มาครับ แต่ว่ายังไม่คิดจะรีวิวนะ เพราะว่าขอใช้มันสักพักก่อนแล้วกันนะ วันนี้ครับจะมาพูดถึง 5 เหตุผลละกันครับ ที่ทำไมคุณถึงต้องมี Baudoin & Lange ไว้สักคู่หนึ่งติดตู้เสื้อผ้าของคุณแล้วกันนะครับ สำหรับแบรนด์ Baudoin & Lange นะครับถือเป็นแบรนด์รองเท้าหนังที่เกิดขึ้นในอังกฤษนะครับผมเริ่มต้นโดยคุณอลันกับคุณโบนะครับสองคนร่วมมือกันครับอลันโบดวงกับโบฟานลังเกอร์เฟลนะครับถือเป็น 2 คนครับที่ match กันระหว่าง Product และก็ Financing นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับเราจะมารีวิวรองเท้าที่ผมหยิบมาใช้อยู่สักพักแล้ว แล้วผมเชื่อว่าหลังจากครอบครองมาได้ประมาณ 4-5 ปีเนี่ยผมมี 5 ข้อครับที่ผมคิดว่าเป็นเหตุผลละกันที่อยากจะแนะนำให้คุณเนี่ยมีรองเท้า Baudoin & Lange เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าสักคู่หนึ่งครับ ข้อที่ 1 เลยครับ คือรองเท้า Baudoin & Lange เนี่ยเป็นรองเท้าที่ one of the most iconic shoes นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัว Baudoin & Lange เนี่ยเวลาเราใส่หรือเวลาเราเห็นใครใส่เนี่ยเราจะเห็นลักษณะและรูปลักษณ์ของมันได้ชัดเจนมากๆนะครับ ลักษณะที่มันงุ้มหน้ามีความอ่อนช้อยนิดนึง แต่ว่าโฉบเฉี่ยวและดูเฟมินิสต์หน่อยๆนะครับ ถือเป็นรองเท้า Belgian shoe ที่ผมคิดว่ามันมีสไตล์มากๆ เชื่อว่าพอเห็นรองเท้าคู่นี้แล้วเนี่ยก็จะนึกถึง Baudoin & Lange เป็นอันดับต้นๆเนาะต่อให้เป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยหรือแบรนด์ต่างประเทศนะครับในลักษณะสไตล์แบบนี้เนี่ยเราจะนึกถึง Baudoin & Lange ก่อนนะหลายๆคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีรองเท้าคู่นี้ไว้ในครอบครองเป็นแบรนด์อื่นครับผมเชื่อนะลึกๆแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอยากได้เจ้าคู่นี้เป็นเป้าหมายสำคัญแล้วกันนะเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าสำหรับการครอบครองรองเท้าสักคู่หนึ่งเนี่ยการที่เรา save up หรือว่าเราเก็บตังค์เยอะขึ้น เราเก็บตังค์ต่อเดือนมากขึ้น เพื่อที่จะซื้อรองเท้าคู่ที่ดีที่สุดเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็สำหรับ Baudoin & Lange เนี่ยคู่นี้เนี่ยคือรองเท้าที่ iconic มากๆ แล้วก็หาคนที่สามารถผลิตสไตล์นี้ลักษณะแบบนี้ได้น้อยมากๆครับบนโลกใบนี้ก็ถ้าเกิดสามารถหาซื้อได้หรือว่าสามารถเก็บตังค์มากพอที่จะซื้อมันได้ครับผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน เพราะว่ามันเป็น one of the most iconic shoes about Belgian shoes นะครับที่ผมคิดว่าถ้าไม่ใช่ Belgian shoe แท้ๆที่อยู่ที่นิวยอร์กก็ต้องเป็นคู่นี้แหละครับ Baudoin & Lange จากอังกฤษเนาะข้อที่ 2 ครับ คือมัน fit like a glove เลยนะครับ หมายความว่ามันสามารถฟิตเท้าคุณได้เหมือนถุงมือเลยแหละ คืออันนี้อาจจะต้องยกความดีความชอบ หรือว่ายกความเก่งกาจให้กับคนทำ last นะครับ หรือ shoe last ซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้อลันแหละ คือจริงๆอลันเขาเนี่ยเป็น bespoke shoemaker นะครับ คือเขาผลิต bespoke shoe อยู่แล้ว แล้วก็วันหนึ่งเขาอยากจะมีรองเท้าที่เอาไว้ใส่ในเวิร์กช็อปของตัวเองเนาะ ก็เลยเลือกที่จะผลิตเป็นรองเท้าสไตล์ Belgian shoe ซึ่งคาดว่าได้อิทธิพลหรือได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Belgian shoe นั่นแหละ สไตล์ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยครับ เป็น almond toe แบบนี้เนาะ มีทรงลักษณะที่เป็น soft construction หรือว่า unlined เนี่ยแหละครับ ลักษณะเป็นลักษณะนี้เลย เพราะว่าเนี่ยคือสไตล์แรกและเป็นเวอร์ชันคล้ายๆเวอร์ชันแรกที่คุณอลัน Baudoin เนี่ยเป็นคนออกแบบนะ อันนี้เป็น cemented แล้วก็ มีโครงสร้างที่บางเบา พร้อมกับหนัง upper ที่ค่อนข้างนุ่มสบายนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือมันสามารถฟิตเท้าของเราได้ดีนะฮะ ปกติแล้วเวลาเรารู้จักแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คนไทยหรือแบรนด์ต่างประเทศนะครับ ก็จะมีบางแบรนด์ครับที่อยู่ในประเทศยุโรปแล้ว last ของเขาเนี่ยหรือว่าทรงของรองเท้าเนี่ยไม่เข้ากับคนไทยเนอะแต่ว่าพอเป็น last ของ Baudoin เนี่ยถึงแม้จะผลิตในยุโรปในประเทศอังกฤษเลยนะครับ ซึ่งประเทศอังกฤษมีแบรนด์รองเท้าเยอะมาก ๆ นะสำหรับตัวนี้เนี่ยที่เป็น Sagan Classic ตัวนี้เนี่ยสามารถฟิตเท้าคนเอเชียได้ดีมาก ๆ แล้วก็แทบจะไม่มี gap เลยครับ คือสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถโอบเท้าได้ดีมาก ๆ เนอะถือเป็นข้อที่เราตกใจมาก ๆ นะครับจากรองเท้าคู่นี้แล้วก็ผมแนะนำเลยครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยใส่แล้วฟิตเข้าไปได้ดีมาก ๆ และเข้ากับรูปเท้าได้หลากหลายมาก ๆ นะครับต่อให้คุณเป็นคนที่มีเนื้อเท้าเยอะเนี่ยผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยก็ยังฟิตคุณได้ดีอยู่นะครับอาจจะต้องไปลองก่อนนะว่าคุณจะต้องลดไซส์หรือเพิ่มไซส์นะครับแต่ว่าที่แน่ ๆ คือช่วงขอบข้างหรือข้างเท้าเนี่ยครับ มันจะเกาะกับตัวเท้าของคุณได้ดีมากๆนะ อันนี้คือเอกลักษณ์สำคัญของ Baudoin & Lange ละกันสำหรับ The Sagan Classic ตัวนี้ ข้อ 3 ครับ อันนี้เกิดขึ้นกับผม แล้วผมคิดว่าเป็นข้อที่ผมอยากจะบอกให้ทุกท่านได้ทราบกันแล้วกันนะว่าข้อ3เนี่ยหลังจากมีรองเท้าคู่นี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของผมเกือบทั้งหมดเลยครับ มันคือคู่ที่จะทำให้ตู้เสื้อผ้าของคุณเปลี่ยนไปครับพอคุณมีรองเท้าลักษณะนี้เนี่ยแล้วก็ใส่สบายมากๆแบบนี้เนี่ยเราก็อยากจะหยิบมาใส่อยู่บ่อยๆเนาะด้วยความที่ทรงมัน sleek มากๆ แล้วก็มีความนุ่มสบายค่อนข้างเยอะนะครับมันอาจจะต้องเหมาะกับ trouser ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการมองหา trouser ทรงสวยๆสักตัวหนึ่งเอาไว้ติดตู้เนาะทีนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มบานปลายครับเพราะว่าพอเรามี trouser ที่ดีเราก็จะเริ่มอยากจะมีเสื้อเชิ้ตที่ดี พออยากมีเสื้อเชิ้ตที่ดีเราก็เริ่มอยากจะมีแจ็คเก็ตที่ดีเพราะรองเท้าคู่นี้แหละครับ จริงๆมันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทำให้ผมต้องเสียตังค์เยอะ แต่ว่าในเมื่อซื้อมาแล้วครับอยากใส่บ่อยๆ มันก็เลยลามไปข้ออื่นครับ ซึ่งอันนี้ถือเป็นข้อที่ 3 ที่เฮ้ยมันเกิดขึ้นกับผม แล้วผมเชื่อว่านะไม่ว่าการแต่งตัวใดๆก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น workwear streetwear หรือ classic menswear มันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งครับที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าของคุณทั้งหมดหรือว่าเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวทั้งหมดนะแต่ละคนก็จะมีจุดเริ่มต้นไม่เหมือนกันครับซึ่งถ้าเกิดคุณกำลังมองหาจุดเริ่มต้นนั้นอยู่ หรือถามผมว่าจุดเริ่มต้นของผมในแนว classic menswear เริ่มต้นได้ยังไง ก็เริ่มต้นจากรองเท้าคู่นี้แหละครับ Baudoin & Lange ครับ ข้อ 4 ครับ เป็นรองเท้าที่ใส่สบายมาก ๆ ครับ สาเหตุที่มันนุ่มสบายได้ขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าช่วง upper ครับ upper เนี่ยผลิตจากหนังแพะนะครับ ซึ่งฟอกจากโรงฟอกขนาดเล็กมาก ๆ เป็น Family Own นะครับ ในไซปรัส ไอหนังแพะตัวนี้เนี่ยก็ถูกฟอกโดยใช้กรรมวิธีที่ธรรมชาติเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ดูจาก upper ที่มันนิ่มไปเลยครับแบบนี้ อันนี้คือ Upper แทบไม่ต้องรอการ break in เลยครับ ใส่เข้าไปแล้วก็คือ break in ใช้เวลาแบบไม่นาน อาจจะใช้เวลาแค่ 1-2 วันเท่านั้นนะครับ รวมไปถึงพื้นที่เป็น cemented แบบนี้ครับ พื้นที่เป็น cemented บางๆ แบบนี้มันพร้อมที่จะ flex ได้เสมอนะครับ มันทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกว่าแบบมันบิดงอได้ง่าย เพราะว่ามันไม่มีชั้นหนังหนาๆ รวมถึง welt ที่เกาะอยู่ตรงขอบนะครับ เวลาที่เราเย็บ welt เนาะ อันนี้มีแต่แค่กาวนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยมันมาอยู่ในจุดที่ผมชอบที่สุดคู่หนึ่งตั้งแต่ผมมีรองเท้าหนังมานะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ผมมีอยู่ประมาณ 4-5 คู่นะ คู่นี้ครับใส่สบายแน่นอน comfortable แน่นอน แล้วก็เลือกใส่ได้ง่ายแล้วกัน ข้อ 5 ครับ นี่คือข้อสำคัญครับ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้เข้าใจกันมากขึ้นแล้วกันนะ ข้อ 5 คือ it's stronger than it looks นะครับ ก็คือมันแข็งแรงกว่าที่คุณมองเห็นเนี่ยแหละ คือถ้าเกิดคุณมองเห็นแบบนี้ครับ มันเหมือนจะดูบอบบางนะ มันแบบหนังมันก็จะย้วยๆแบบนี้นุ่มๆ นิ่มๆ แบบนี้นะครับ แต่ว่าผมมีอยู่คู่นึงแล้ว แล้วก็สามารถใส่มันเนี่ยได้ยาวนานถึง 4 ปีเลยนะครับเฮ้ยมันถือว่ายาวนานมากๆ แล้วตอนนี้ก็ยังใส่อยู่นะครับ ถึงแม้ว่า insole มันจะแบบดำเมี่ยมแล้วก็ตามนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังคงสภาพได้ดี แล้วก็ยังเป็นคู่อยู่เนาะ ไม่มีการเปิดใดๆของกาวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้เจ้า cemented หรือลักษณะการตัดเย็บแบบโครงสร้างแปะกาวแบบนี้ครับ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่แข็งแรงซะทีเดียวเนาะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับรองเท้า cemented เลยก็คือ คุณอาจจะต้องดูนิดนึงครับว่าคุณกำลังจะไปเผชิญน้ำหรือเจอน้ำหรือเจอฝนบ่อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่ากาวเนี่ยมันกลัวอยู่อย่างเดียวคือกลัวฝนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะไปเจอฝนเนี่ย ผมคิดว่าการใส่รองเท้ากาวมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับ ในทางกลับกันก็คือตัว upper เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น upper แบบ unlined แล้วก็จะมีหลาย ๆ คนครับบอกกันว่ารองเท้าพอเป็น unlined upper แล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ ซึ่งจริงครับ อันนี้ไม่เถียง ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยตัวหนัง upper เนี่ยถ้าเกิดมันเป็น unlined เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงที่ต่ำมากๆเนอะแต่สาเหตุที่มันแข็งแรงต่ำมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่แบบไม่ระมัดระวังไปเตะมัน หรือว่าเอาตัว upper เนี่ยไปเสียดสีกับอะไรบางอย่างนานๆนะครับ มันก็จะทำให้ upper ขาด ซึ่งชิ้นส่วนที่ซ่อมได้ยากที่สุดของตัวรองเท้าทั้งหมดครับคือชิ้น upper เนอะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนใส่รองเท้าอย่างระมัดระวังครับ ไม่ได้เอามันไปถูลู่ถูกัง ไม่ได้เตะมัน ไม่ได้ลุยน้ำไม่ได้ทำอะไรที่แบบ torture มันมากเกินไปครับ ผมว่าคู่นี้เนี่ยอยู่กับคุณนานมากๆแน่นอน เพราะว่าผมพิสูจน์มาแล้วด้วยคู่ที่ผมมีมันใส่มาแล้ว 4 ปีครับ แล้วมันยัง ongoing อยู่นะก็ถือเป็นข้อที่ 5 ครับ ที่ผมคิดว่าอันเนี้ยมันแข็งแรงกว่าที่มันเห็นแน่นอน คือมันเหมือนจะไม่แข็งแรงเลยนะครับ แต่มันใส่ทนจริงๆอ่ะเราใส่ได้นาน ข้อเดียวคืออย่าโดนน้ำครับ เพราะมันเป็น cemented ถ้าโดนน้ำแล้วอาจจะเปิดได้เนอะแนะนำให้ไปติด half sole ครับ เป็นอันดับแรก ๆ เลยของรองเท้าคู่นี้เนาะข้อสุดท้ายครับที่ผมคิดว่าเป็นโบนัส อันนี้สำหรับข้อที่ 6 แล้วกันนะ ข้อที่ 6 เนี่ยก็สำหรับคู่นี้โดยเฉพาะครับ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็น Exclusive นะ วางขายในไทยเท่านั้นนะครับ วางขายที่ The Decorum Bangkok Only ด้วย คู่นี้เป็น Sagan ที่เป็นโบนะครับ แล้วก็เลือกสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะครับ สีดำเนี่ยก็จะมี lining ขอบตรงนี้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ เป็นหนังดำแล้วก็มีโบชิ้นโบเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดเป็นหนังสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็น lining ขอบเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็โบเป็นสีน้ำตาลเข้มเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ Exclusive มากๆในไทย แล้วก็เป็นน่าจะเป็น รุ่นเดียวนะตอนนี้นะครับที่ยังเป็นส้นแบบไม่มีโครงสร้างแบบนี้เนาะเป็น unlined ทั้งคู่ เป็นเหมือนเวอร์ชั่นที่1นะครับในวันที่ผมเลือกซื้อรองเท้าคู่นี้เนี่ยเวอร์ชันแรกที่ผมได้ใส่มานะครับก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้เนาะถ้าย้อนกลับไปข้อ 3 ที่ผมพูดก็คือรองเท้าคู่นี้แหละเป็นคู่ที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มต้นหันเข้ามาใส่เสื้อผ้าเป็นแนว sartorial wear หรือว่า classic menswear จวบจนณปัจจุบันนี้เนาะถือเป็นคู่ที่พลิกโฉมทุกอย่างในตู้เสื้อผ้าผมเลยครับใครที่อยากได้สักคู่หนึ่งที่อาจจะพลิกตู้เสื้อผ้าของคุณนะลองซื้อดูครับคู่นี้อยู่ประมาณ 16,000 บาทบวกลบแล้วแต่สไตล์แล้วแต่สถานที่แล้วก็แล้วแต่รูปทรงมันอาจจะมีตัวอื่นเช่น Sagan Grand อันนั้นก็อาจจะราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับก็นี่คือทั้งหมด 5 ข้อบวก1ครับที่ผมคิดว่าทุกท่านควรมีรองเท้าคู่นี้เพราะว่าผมมีแล้วแล้วผมอยากป้ายยาทุกคนต่อหวังว่าทุกท่านจะโดนผมป้ายยาสำเร็จใครยังไม่เคยลองรองเท้าแบรนด์นี้ครับก็ไปลองได้เนอะผมเชื่อว่า คู่นี้ดีแน่นอน แล้วก็ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ Sartorial Wear ไม่แน่คู่นี้อาจจะนำพาคุณเข้าสู่วงการ Sartorial Wear ได้ดีมากๆคู่หนึ่งเลยก็ได้ครับ คู่นี้นี่มันแบบ เป็นไม้เบื่อไม้เมาผมจริงนะหมายความว่าผมก็รักและก็เกลียดมันเหมือนกันในมุมมองนึงเนะเพราะว่ามันเป็นคู่ที่ทำให้ผมต้องเสี่ยงเงินเยอะมากๆเลยนะครับหลังจากได้มันมาแล้วกันนะ